แฟนหงแดงห้ามพลาดเสื้อลิเวอร์พูลฤดูกาล 2025-2026 ของแท้จาก Adidas มาถึงแล้ว รวมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ พร้อมดีไซน์สุดคลาสสิกที่ทุกคนต้องมี สั่งซื้อเลยวันนี้รับรองใส่แล้วเท่สุดๆ แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะฮะ ถึงผู้ติดตามทุกคนที่รัก เพจชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเดิมของเราได้ถูกปิดตัวลงไปแล้ว แต่เรื่องราวของลิเวอร์พูลยังคงดำเนินต่อไป และผมก็ยังคงบ้าคลั่งไม่เปลี่ยนแปลง ขอเชิญชวนทุกคนมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งที่เพจใหม่นี้ ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลภาค 2 มาร่วมเดินทางกับความบ้าคลั่งครั้งใหม่ไปด้วยกันนะครับแอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะฮะ พร้อมจวดไปด้วยกัน สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วห้าละเปิดได้แค่นัดเดียวบาดเจ็บอีกแล้วนักเตะพี่น้องหงแดงเจอข่าวร้ายนะครับฟิมปงเดี้ยงยาว1 เดือนสล็อตปวดหัวหนักก่อนบุกรังสาลิกา ฟิมปงก็เจ็บแบดลี่ก็เจ็บบัดนี้เฮ็ดจังไหนเนาะทั้งฟุ้นแบ็คขวาพี่น้องเอ้ยลิเวอร์พูลเจอปัญหาใหญ่ก่อนเกมซูเปอร์แมตช์นะครับเมื่ออาร์เนอ สล็อตกุนซือของทีมออกมายืนยันว่าเจมี่ฟิมปงแบ็คขวาตัวความหวังมีอาการบาดเจ็บแฮมสตริงและจะต้องพักยาวถึง1 เดือนเต็ม ผ่านเกมสำคัญที่จะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลในวันจันทร์นี้อย่างแน่นอนแล้วท่ามกลางบรรยากาศสุดตึงเครียดจากประเด็นดราม่านอกสนามด้วยนะฮะ วิกฤตแบ็คขวาซ้ำเติมรอยร้าวการขาดหายไปของฟิมปงก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายสุดๆของทัพหงแดงเนื่องจากเป็นการซ้ำเติมวิกฤตในตำแหน่งแบ็คขวาที่คอนเนอร์บาลลี่ดาวรุ่งอีกคนก็ยังไม่ฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยทำให้สล็อตต้องเผชิญกับโจทย์สุดหินในการจัดทัพรับมือสาลิกาดงที่กำลังเดือดพล่านและหมายมั่นปั้นมือจะล้างแค้นจากกรณีที่ลิเวอร์พูลพยายามไล่ล่าตัวอเล็กซานเดอร์อิซัคอย่างหนักสล็อตยันการตัดสินใจที่ถูกต้องได้ยายชาวดัตได้ชี้แจงถึงอาการบาดเจ็บของฟิมพงว่าทีมแพทย์ได้ตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วที่เปลี่ยนตัวเขาออกในเกมล่าสุด เจมี่ฟิมปงจะต้องพักจนถึงช่วงพักเบรกทีมชาติสล็อตกล่าวทีมแพทย์เรารู้สึกว่าเขามีปัญหาที่แฮมสตริง และพวกเขาก็แม่นยำมากมันเป็นการตัดสินใจที่ดีที่ให้เขาออกจากสนามไม่เช่นนั้นเขาอาจจะต้องพักนานกว่านี้เราคาดว่าเขาจะกลับมาได้หลังโปรแกรมทีมชาติ ใครจะมาแทนโจทย์ใหญ่ที่แอนฟิลด์เมื่อไร้เงาทั้งฟิมปงและแบดลี่ที่ยังไม่พร้อมตัวเลือกแรกที่หลายคนนึกถึงก็คือโจโกเมสแต่สล็อตยอมรับว่าแนวรับสารพัดประโยชน์รายนี้ก็เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาการลงเล่นเต็มเกมอาจเป็นความเสี่ยงโจโกเมสคือหนึ่งในตัวเลือกแน่นอนแต่เราต้องรอดูว่าเขาจะพร้อมออกสตาร์ทหรือไม่สล็อตเผยแต่เรามีทางเลือกอื่นเช่นวัตถุเอนโดหรือโดมินิกสปอร์ตไลน์ก็เคยเล่นตำแหน่งนั้นได้เช่นกัน การต้องใช้ผู้เล่นในตำแหน่งอื่นมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในเกมเยือนที่เดือดที่สุดเกมหนึ่งของฤดูกาลถือเป็นบทพิสูจน์ฝีมือของอาร์เนอร์สล็อตอย่างแท้จริงนะฮะโอ้โห ตะเลื่อมกระเจ็บเลยพี่น้องเอ้ยฟิมปงเอ้ยอยู่เลเวอร์บ่ค่อยเจ็บมาลิเวอร์พูลก็เจ็บทันทีเลยเนาะ ข่าวด่วน อิซัคเอาจริง งัดไพ่ตาย กฎฟีฟ่าขู่ฉีกสัญญาสู่แอนฟิลด์ฟรี อิซัคงัดไม้เด็ดขู่ใช้กฎฟีฟ่าบังคับย้ายซบลิเวอร์พูลในฐานะฟรีเอเจนต์ สถานการณ์พรีเมียร์ลีกจริงนะครับเมื่ออเล็กซานเดอร์อิซัคดาวยิงตัวเก่งของนิวคาสเซิลเปิดศึกแตกหักกับสโมสรเต็มรูปแบบหลังประกาศกร้าวผ่านโซเชียลมีเดียว่าความสัมพันธ์ไม่อาจไปต่อได้แล้วพร้อมแฉคำสัญญาที่ถูกทำลายและล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าตัวเตรียมใช้ไพ่ตายทางกฎหมายข้อ 17 ของฟีฟ่าเพื่อบังคับฉีกสัญญาย้ายซบลิเวอร์พูลแบบฟรีเอเจนต์ในซัมเมอร์หน้าซึ่งอาจจะทำให้สาลิกาดงสูญเสียดาวยิงมูลค่ากว่า 6,800 ล้านบาทไปในราคาที่ถูกอย่างไม่น่าเชื่อ จุดแตกหักเมื่อความไว้วางใจหมดไปก็ไปต่อไม่ได้ความตึงเครียดระเบิดขึ้นเมื่ออเล็กซานเดอร์อิซัคโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวฉีกหน้าสโมสรอย่างไม่ไว้หน้าความจริงก็คือมีคำมั่นสัญญาเกิดขึ้นเมื่อคำมั่นสัญญาถูกทำลายและความไว้วางใจหมดไปความสัมพันธ์ก็ไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมตอนนี้ ข้อความดังกล่าวเป็นการยืนยันอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ต้องการลงเล่นกับนิวคาสเซิลอีกต่อไปขณะที่สโมสรออกมาตอบโต้ทันควันยืนยันว่าเงื่อนไขในการขายยังไม่เกิดขึ้นทำให้สถานการณ์เข้าสู่ภาวะทางตัน กฎข้อ 17 ไม้ตายปลดล็อกสู่ลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามกาบริเอเล่ มาคอติผู้สื่อข่าวจาก ESPN Sport ได้เปิดเผยทางออกสุดช็อกที่อิซัคสามารถใช้ได้นั่นคือกฎข้อ 17 ของฟีฟ่าซึ่งเปรียบเสมือนไพ่ตายของนักเตะ กฎข้อนี้อนุญาตให้นักเตะที่อยู่กับสโมสรครบ 3 ปีซึ่งอิซัคเข้าเงื่อนไขพอดีสามารถยกเลิกสัญญา Unilateral ได้หลังจบฤดูกาลและย้ายทีมในฐานะฟรีเอเจนต์ได้ทันทีสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือสโมสรใหม่ในที่นี้คือลิเวอร์พูลจะจ่ายเพียงค่าชดเชยที่คำนวณจากค่าเหนื่อยคงเหลือซึ่งคาดว่าจะอยู่ที่ราว 50-60 ล้านปอนด์เท่านั้นเทียบไม่ได้เลยกับค่าตัวที่ลิเวอร์พูลเคยยื่นไป 110 ล้านปอนด์ที่นิวคาสเซิลปฏิเสธ ที่สำคัญที่สุดนะครับแม้นิวคาสเซิลจะยื่นอุทธรณ์เพื่อขอค่าชดเชยเพิ่มก็ไม่สามารถหยุดยั้งการย้ายทีมของอิซัคได้นั่นหมายความว่าเขาพร้อมลงล่าตะข่ายในสีเสื้อหงแดงทันทีที่กระบวนการเสร็จสิ้น มหากาพย์นี้จะจบลงอย่างไรนิวคาสเซิลจะยอมอ่อนข้อและเปิดตัวเจรจากับลิเวอร์พูลดีๆหรือจะยอมเสี่ยงให้เรื่องบานปลายถึงขั้นต่อสู้ทางกฎหมายและเสียดาวยิงคนสำคัญไปในราคาถูกตลาดการซื้อขายนักเตะครั้งหน้ามีคำตอบนะฮะ ปาติโท อิซัคก็สิโหดแต่พี่น้องถ้าเฮ็ดอีหลีนี่ก็โหดโพดเด้อครับพี่น้องเอ่ยแต่มันก็เป็นทางเดียวสิจะย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลครับอันตอนนี้หน้ามืดแล้วครับเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างแหละพี่น้องเอ่ย ด่วนอิซัคปฏิเสธราชันลิเวอร์พูลจ่อปิดดีลฝันที่เป็นจริงโอ้ยมึงบ่ได้แดกพวกกูดอกก็ยังว่าเขาเลือกลิเวอร์พูลเนาะ มันต้องจังซีอิซัคมันต้องจังซีได้ใจอ้ายคัก เลือกแล้วอิซัคเมินราชันชุดขาวทำฝันให้เป็นจริงจ่อสวมยูนิฟอร์มหงแดงเต็มที่ บทสรุปมหากาพย์ใกล้มาถึงนะครับอเล็กซานเดอร์อิซัคดาวยิงฟอร์มร้อนแรงของนิวคาสเซิลตัดสินใจเลือกอนาคตของตัวเองแล้วโดยมีรายงานยืนยันว่าเขาได้ปฏิเสธข้อเสนอจากมหาอำนาจอย่างเรอัลมาดริดเพื่อทำตามความฝันในการย้ายสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลให้กลายเป็นความจริงดีลประวัติศาสตร์ครั้งนี้เหลือเพียงขั้นตอนการเจรจาค่าตัวเท่านั้นนะครับ หัวใจสั่งมาปลายทางคือแอนฟิลด์เท่านั้นแม้จะตกเป็นเป้าหมายของใหญ่ๆทั่วยุโรปนะครับแต่แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถืออย่างทีมทอล์กและคอร์ดออฟไซด์ยืนยันตรงกันนะครับว่าอิซัคได้แจ้งเจตจำนงอย่างชัดเจนกับนิวคาสเซิลตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมแล้วว่าลิเวอร์พูลคือสโมสรเดียวที่เขาต้องการย้ายไปร่วมทีม เหตุผลสำคัญก็คือความต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์ของอาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลทำให้เขาพร้อมผลักดันดีลนี้อย่างเต็มที่และเมินความสนใจจากราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่จับตาสถานการณ์อยู่ห่างๆอุปสรรคท้าทายค่าตัว150ล้านปอนด์สถานการณ์ล่าสุดเรียกได้ว่าเข้าใกล้ความเป็นจริงทุกขณะหลังจากที่ทั้งสองสโมสรมีความคืบหน้าในการเจรจาข้อเสนอแรกลิเวอร์พูลยื่น110ล้านปอนด์ประมาณ 5,000 ล้านบาทแต่ถูกปฏิเสธข้อตกลงส่วนตัวอิซัคตกลงสัญญากับลิเวอร์พูลได้เรียบร้อยแล้วค่าตัวที่ต้องการนิวคาสเซิลตั้งราคาไว้ที่150ล้านปอนด์ประมาณ 6,800 ล้านบาท ก้าวต่อไปลิเวอร์พูลกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ที่คาดว่าจะสูงขึ้นเพื่อปิดเดียว ด้วยฟอร์มการถล่มประตูสุดร้อนแรงถึง 62 ลูกจาก 109 เกมกับนิวคาสเซิลทำให้ลิเวอร์พูลมองว่านี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าเพื่อไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลใหม่และตอนนี้ก็ดูเหมือนจะเหลือเพียงแค่การตกลงค่าตัวกันเท่านั้นก่อนที่แฟนบอลเดอะค็อปทั่วโลกจะได้ต้อนรับดาวยิงคนใหม่เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์อย่างเป็นทางการ หน้าแหกวงในเปิดเผยพี่เสือทาบเกียร์ซ่าร่วมทัพแต่เจ้าตัวยันชัดไม่คิดลาหงแดง บาเยิร์นสเปซนะครับแหล่งข่าววงในของไบเยิร์นมิวนิกรายงานมาว่าพลพรรคเสือใต้ต้องหน้าแหกหมอมารับเย็บหลังจากติดต่อเอเย่นของแฟเดริโกเกียซ่าปีกตัวสำรองของลิเวอร์พูลเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการคว้าตัวไปร่วมทีมแต่นักเตะปฏิเสธที่จะพูดคุยด้วยพร้อมยืนยันว่าต้องการอยู่กับหงแดงต่อไป ในซัมเมอร์นี้นะครับไบเยิร์นมิวนิกเร่งเครื่องหาผู้เล่นแนวรุกเข้ามาทดแทนลีรอยซาเน่และโทมัสมุลเลอร์ที่ย้ายออกไปโดยเป้าหมายแรกก็คือฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแต่ต้องล้มเหลวหลังนักเตะเลือกสัญญากับลิเวอร์พูล นอกจากนี้ไบเยิร์นยังพลาดตัวเป้าหมายหลักอื่นๆเช่นอเลฮันโด กานาโชปีกของแมนยู และเจมี่กิตเทนดาวรุ่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก่อนที่จะสมหวังด้วยการทุ่มเงินถึง 65 ล้านปอนด์คว้าหลุยส์ ดิอาซไปจากลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าจะได้ดิอาซไปแล้วแต่ทีมแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันยังคงต้องการผู้เล่นในแนวรุกเพิ่มเติมอีกหนึ่งรายซึ่งบาเยิร์นสเปซอ้างว่าบาเยิร์นได้ทาบทามเกียซ่าไปแล้วแต่ดาวเตะในวัย 27 ปีบอกปัดข้อเสนอแทบจะในทันที แม้จะไม่มีโอกาสลงเล่นกับลิเวอร์พูลมากนักก็ตาม บาเยิร์นสเปซโพสต์ผ่าน X แพลตฟอร์มชื่อดังว่าบาเยิร์นมิวนิกเพิ่งติดต่อกับฟารีมารามาดานีเอเย่นต์ของเฟเดริโกเคียซ่าเพื่อขอให้พานักเตะย้ายมาเล่นในอาริอันส์อารีนาคำตอบที่พวกเขาได้รับนั้นเด็ดขาดอย่างยิ่งรามาดานีย้ำข้อความเดิมที่เคยบอกกับลิเวอร์พูลเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนว่า ความมุ่งมั่นของเคียซ่าที่มีต่อแอนฟิลด์นั้นมั่นคงและแน่วแน่ จะไม่มีการเจรจาใดๆและไม่มีการลังเลใดๆทั้งสิ้นเคียซ่าเองก็ถึงขั้นปฏิเสธการสนทนาโดยตรงกับผู้อำนวยการกีฬาอย่างแม็กซ์อาเบอร์และคริสตอฟฟอยหรือแม้แต่กุนซือแวงซองคอมพานีทำให้ข้อเสนอของบาเยิร์นไม่ได้รับการรับฟังและถูกปฏิเสธอย่างรวดเร็วสำหรับเคียซ่านะครับย้ายจากยูเวนตุสมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อซีซั่นที่แล้วและตกเป็นตัวสำรองมาโดยตลอดแต่ล่าสุดเจ้าตัวก็สวมบทฮีโร่ซัด1ประตูพาทีมเอาชนะบอร์นมัธ 4-2 ซึ่งทำให้อนาคตในทีมแอนฟิลด์กลับมาสดใสมากขึ้น และน่าจะอยู่กับทีมในบทบาท super sub ต่อไปอีกอย่างน้อย1ฤดูกาลนะครับ แม้ตัวอยู่มาดริดแต่ตำนานยังขจรไกลแม็กอลิสเตอร์สดุดีเทรนส์คือจอมผ่านบอลที่ดีที่สุดที่เคยเจอ แม้จะโบกมือลาถิ่นแอนฟิลด์ไปสวมชุดราชชุดขาวเรอัลมาดริดทิ้งรอยแผลและความใจหายเอาไว้ให้กับเหล่าสาวกเดอะคัพแต่คุณค่าในฝีเท้าของเทรนส์อเล็กซานเดอร์โนยังคงถูกกล่าวขานไม่หยุดล่าสุดอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อดีตเพื่อนร่วมทีมออกมาตอกย้ำถึงความอัจฉริยะของแบ็คขวาผู้นี้อย่างหนักแน่นชนิดที่ว่าแฟนบอลหงแดงยิ่งต้องคิดถึงเขาจับใจ สุดยอดจอมผ่านบอลที่เคยเห็นเป็นที่รู้กันว่าจุดอ่อนของเทรนต์ก็คือเกมรับแต่จุดแข็งในเกมรุกโดยเฉพาะการวางบอล ก็คืออาวุธระดับโลกที่หาใครเทียบได้ยากและคำกล่าวนี้เองก็ได้รับการยืนยันจากปากของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในงานประกาศรางวัล PFA Award เมื่อเขาถูกถามว่าใครคือผู้ที่ผ่านบอลได้ดีที่สุดที่เขาเคยร่วมงานมาด้วย เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเขาคือคนนั้นแน่นอนมิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาตอบโดยไม่ลังเล คำพูดนี้ไม่ใช่แค่ความรู้สึกแต่มีสถิติเป็นเครื่องพิสูจน์เจ้าของสถิติคือเทรนต์กองหลังที่ทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกด้วยจำนวน 64 ครั้ง นี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องสูญเสียไปและเป็นเครื่องยืนยันว่าการหาใครมาแทนที่เขานั้นเป็นภารกิจที่หนักหนาสาหัสอย่างยิ่ง สู่ยุคใหม่ฟริมปงกับสไตล์ที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง แน่นอนว่าลิเวอร์พูลต้องเดินหน้าต่อและเจมี่ฟริมปงคือคำตอบที่พวกเขาเลือกเข้ามาแม้จะเล่นในตำแหน่งเดียวกันแต่สไตล์การเล่นของทั้งคู่นั้นแตกต่างกันคนละขั้วเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนเน้นวิสัยทัศน์และการผ่านบอลที่แม่นยำจากแนวลึกสร้างโอกาสด้วยการวางบอลยาวหรือ killer pass ทะลุช่อง เจมี่ฟริมปงคือจรวดทางเรียบที่ใช้ความเร็วและการกระชากลากเลื้อยขึ้นไปเติมเกมริมเส้น เพื่อสร้างสถานการณ์2-1ร่วมกับโมซาลาห์การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจนำมิติใหม่ที่คาดเดาได้ยากกว่าเดิมเข้ามาสู่เกมรุกของลิเวอร์พูลแต่ปฏิเสธไม่เลยว่าฟริมปงต้องแบกรับความกดดันมหาศาลในการก้าวขึ้นมาเพื่อถมช่องว่างที่ตำนานอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนได้ทิ้งเอาไว้ ด่วนว่ายยังบ่ได้ไปใส่อีกสมอเซลนี่ <laughs> คุณนึกว่าย้ายแล้วเนื้อหอมจริงนะครับเปิดชื่อ2ทีมดังจ้องกระชากแข้งลิเวอร์พูลไปร่วมทัพหลังจอหมดอนาคตกับทีมสล็อตเนื้อหอมจริงๆนะฮะเมื่อเปิดชื่อ2ทีมดังจ้องกระชากตัวกอตตาสมิการ์ดแบ็กซ้ายชาวกรีกของลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทัพของกุนซืออาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ไปร่วมทัพหลังจากหมดอนาคตในชายคาทินแอนฟิลด์ ตอนนี้เหตุผลดังกล่าวก็มาจากการที่ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ2สมัยไปคว้าตัวมิลาเกอร์เกสมาจากเดชอรี่ปอนมัดทำให้กอตตาสมิการ์ดที่รับบทบาทตัวสำรองของแอนดรูว์โรเบอร์สัน สถานการณ์ย่ำแย่ลงไปอีกทำให้มีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีม ล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมคู่แข่งร่วมลีกที่อยากได้ตัวไปร่วมทีมแถมล่าสุดยังมีโอลิมปิกมาร์เซยสโมสรชั้นนำในลีกเอิงฝรั่งเศสก็เป็นอีกทีมที่สนใจคว้าตัวไปร่วมทัพนะฮะ ฝันสลายกูรูฟันธงอิซัคอาจต้องกลืนเลือดอยู่ต่อหลังสาลิกาดงไร้เงาตัวแทนหงเรื่องลังเล อนาคตของอเล็กซานเดอร์อิซัคแขวนอยู่บนเส้นด้ายในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะสถานการณ์กับตาลปัตรเมื่อดีลย้ายซบลิเวอร์พูลส่อแววล่มไม่เป็นท่าดาเลนเบนอดีตดาวยิงทีมชาติอังกฤษชี้ชัดหากการย้ายทีมไม่เกิดขึ้นข้างสวีเดนจะต้องก้มหน้าก้มตารับชะตากรรมอยู่ในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คต่อไป ทางตันที่นิวคาสเซิลหาตัวแทนไม่ได้ไม่ปล่อย ปมปัญหาใหญ่ที่สุดที่ทำให้ดีลนี้หยุดชะงักคือการที่นิวคาสเซิลยังไม่สามารถหาดาวยิงคนใหม่เข้ามาทดแทนได้เลยแม้จะเสียคาลัมวิลสันออกจากทีมไปก่อนหน้านี้ทำให้บอร์ดบริหารของนิวคาสเซิลไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องรั้งตัวอิซัคไว้สุดชีวิต ดาร์เบนวิเคราะห์ผ่านทอสปอร์ตว่า ทางรอดทางเดียวของอิซัคคือลิเวอร์พูลต้องยอมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อดึงเขาออกจากฝันร้ายนี้แต่ถ้าพวกเขาไม่จ่ายอิซัคก็ต้องยอมรับความจริงและเพื่อนร่วมทีมจะเข้าใจเพราะนี่คือโลกของฟุตบอล แอนฟิลด์เสียงเปลี่ยนเมื่อเอเกติเก้ฟอร์มแรงเกินคาด ในขณะเดียวกันนะครับฝากฝั่งลิเวอร์พูลเองก็เริ่มมีท่าทีลังเลหลังจากฮูโกเอกิติเก้ก่อนหน้าที่เพิ่งคว้าตัวมา ระเบิดฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจทำให้ความจำเป็นในการทุ่มเงินมหาศาลถึง150ล้านปอนด์เพื่ออิซัคอาจลดน้อยลงประกอบกับการที่ทีมยังมีโคดี้ กัปโปและเฟเดริโก เกียซ่าที่สามารถขยับยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าได้ทำให้ตอนนี้หงแดงอาจเปลี่ยนแปลงเป้าหมายไปเสริมทัพในตำแหน่งผู้เล่นริมเส้นแทน บทสรุปมหากาพย์นี้จะเป็นอย่างไรอิซัคจะได้ย้ายสมใจหรือไม่หรือต้องจำใจอยู่กับสโมสรเดิมต่อไป อีกไม่กี่อึดใจสุดท้ายก่อนตลาดปิดเราจะได้รู้กันนะฮะ ทางตันตำนานฟันธงอิซัคต้องยอมจำนนก้มหน้าก้มตาเล่นให้กับสาลิกาดง เขาไม่มีทางเลือกอื่น แดนนี่ เมอร์ฟี่นะครับอดีตดาวเตะลิเวอร์พูลก็ออกโรงวิเคราะห์สถานการณ์มหากาพย์ของอเล็กซานเดอร์อิซัคชี้ชัดว่าดาวยิงเจ้าปัญหาต้องยุติการแข่งข้อและกลับมารับใช้นิวคาสเซิลต่อไปสถานเดียว แม้ความฝันในการย้ายซบถิ่นแอนฟิลด์จะสลายไปต่อหน้าต่อตาเหตุผลสำคัญคืออนาคตขาแข้งของเจ้าตัวเองที่กำลังอยู่บนเส้นด้าย คุณจะทำอะไรได้นอกจากลงไปเล่นฟุตบอล ขณะที่ตลาดการนักเตะเหลือเวลาไม่ถึง2สัปดาห์เมอร์ฟี่ก็มองว่าโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะสมหวังนั้นแทบเป็นศูนย์เพราะเป็นไปไม่ได้ที่นิวคาสเซิลจะหาตัวแทนได้ทันเวลาเขาได้ให้ทัศนะผ่านรายการท็อปสปอร์ตไว้อย่างน่าสนใจ เขาอยู่ในช่วงปีที่ต้องเตรียมตัวสำหรับฟุตบอลโลกเขาต้องลงเล่นเพื่อรักษาความสนใจจากทีมอื่นๆหากหวังจะย้ายทีมในช่วงสัมมนาทางเลือกของคุณคืออะไรล่ะคุณก็ต้องเล่นฟุตบอลไม่ว่าคุณจะต้องกล่าวขอโทษหรือทำอะไรก็ตามแต่สุดท้ายเขาก็ต้องลงเล่น เมอร์ฟี่ตอกย้ำว่าการปฏิเสธที่จะลงสนามจะส่งผลเสียร้ายแรงต่ออาชีพของอิซัคเองมากกว่าที่จะสร้างแรงกดดันให้สโมสรได้สำเร็จ สัญญาเหนือคำพูดสุภาพบุรุษ ไซมอนจอร์แดนนักวิเคราะห์ชื่อดังนะครับได้เสริมประเด็นของเมอร์ฟี่ให้เฉียบคมยิ่งขึ้นโดยปัดตกเรื่องข้อตกลงปากเปล่าหรือสัญญาใจที่นักเตะอ้างถึงมันเป็นเรื่องไร้สาระคนในโลกความจริงก็รู้ดีว่าถ้ามีการตกลงใดๆมันก็จะต้องถูกระบุเอาไว้ในเอกสารที่เป็นทางการเหมือนกับสัญญาของเขานิวคาสเซิลมีทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลที่เหลือสัญญาอีก3ปีพวกเขากุมความได้เปรียบทุกอย่าง นาฬิกาทรายของลิเวอร์พูลสถานการณ์นี้กำลังบีบให้ลิเวอร์พูลและอาร์เนอร์สล็อตต้องเผชิญกับความจริงแม้จะได้ตัวฮูโกเอเกติเก้มาร่วมทีมแล้วแต่การพลาดตัวอิซัคซึ่งเป็นเป้าหมายหลักอาจส่งผลกระทบต่อการลุ้นแชมป์โดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่โมซาลาห์ต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น บทสรุปของมหากาพย์นี้ดูเหมือนจะชัดเจนขึ้นทุกขณะเมื่อผู้เชี่ยวชาญต่างมองตรงกันว่าอำนาจต่อรองทั้งหมดอยู่ในมือของสาลิกาดงนิวคาสเซิลและอิซัคไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะกลับมาพิสูจน์ตัวเองในสนามเท่านั้นนะฮะ โอ้ยมันอยากหลายก็สิไปเอามันพ่อซะกูเบื่อแล้วพี่น้องเอ่ยแพงก็แพงเล่นโตคักเล่นตัวแน่ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 22 สิงหาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ